สรุปผลการปฏิบัติงานเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอบ้านฝาง วันที่ สองถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอบ้านฝาง จัดโครงการส่งเสริมพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ โดยจัดโครงการทั้ง เจ็ด ตำบล วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลโนนค้อง จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรต้านโควิด ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเกษตรผสมผสาน บ้านหินฮาว ตำบลโนนค้อง วันที่ สิบห้า และ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลหนองบัว กศน.ตำบลป่าไหวนั่ง และ กศน.ตำบลบ้านฝาง จัดโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตร Digital Literacy และ Digital E-commerce วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลโคกงาม ร่วมกับ กศน.ตำบลบ้านฝาง กศน.ตำบลหนองบัว และ กศน.ตำบลป่าไว้นั่ง จัดกิจกรรมโครงการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยใช้รูปแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.อำเภอบ้านฝาง ขอจบการนำเสนอค่ะ